มาดูข้อนี้นะครับ อย่างที่พี่หนึ่งเคยบอกว่าไม่ใช่ว่าเติมคำแล้วจะต้องยาก กว่า choice นะครับ โอเค เติมคำข้อละห้าคะแนน choice ข้อละสาม นะ มาดูข้อนี้นะครับ พี่บอกเลยว่าง่ายกว่า choice อีกนะครับ ข้อนี้หลายคนอาจจะเรียกว่าเรื่องกฎการนับนะตอนก่อนเขาเรียกเรื่องกฎการนับ หรือเรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ นะ แต่พี่ขออนุญาตเอาหัวข้อเนี่ยหรือบทเนี่ยอยู่ในเรื่องความน่าจะเป็น นะครับผม เขาบอกว่ามีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ตามภาพที่เห็นเลย ถ้ามีสีอยู่หกสี นะครับ ข้อนี้คล้ายๆข้อสอบของคณิตสองเหมือนกัน คณิตสองก็มีข้อหนึ่งคล้ายๆแบบนี้เลย นะ ใครจะทำ เตรียมตัวสอบคณิตหนึ่งเนี่ย พยายามทำข้อสอบย้อนหลังทั้งคณิตหนึ่งและคณิตสองเลย นะครับ เขาบอกว่ามีสีอยู่หกสีต้องการระบายรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทั้งสี่ส่วน เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งสี่ส่วน นะครับ โดยแต่ละส่วน ใช้สีเพียงสีเดียว นะ ประเด็นคือส่วนที่อยู่ติดกันต้องใช้สีที่แตกต่างกัน จะมีวิธีระบายสีแตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธีอ่ะมาดูพร้อมกัน นะ เขาบอกมีสีอยู่หกสี พี่หนึ่งก็สมมุติให้ชื่อว่าสีหนึ่งสีสองไล่ไปเรื่อยๆ ถึงสีหก นะครับ งานมีกี่ขั้นตอน จำได้ปะ คอนเซปต์ของกฎการนับ หนึ่ง งานคืออะไร สอง งานแบ่ง เป็น กี่ขั้นตอน สาม แต่ละ ขั้นตอน ทำได้ กี่วิธี นะครับ งานคืออะไรเนี่ยพยายามสมมติตัวเองให้อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วจะเว้นวรรคทำไมเนี่ย <laughs> นะ พยายามสมมุติตัวเราเอง ให้อยู่ในเหตุการณ์นั้น งานแบ่งเป็นกี่ขั้นตอนดูว่าเคลื่อนที่กี่ครั้ง งานนี้นะครับงานคือการเลือกสีหกสี ไประบายพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยกฎเกณฑ์ที่โจทย์กำหนดงั้นพี่หนึ่งเคลื่อนที่กี่ครั้งเคลื่อนที่สี่ครั้งครับ ครั้งแรกคือเลือกสีไปทาบริเวณที่หนึ่ง เลือก สี ไปทา บริเวณที่หนึ่ง นะพี่หนึ่งก็เลือกได้หกวิธีเอ๊ะจะเอาสีไหนดีสีหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สีห้าสีหก เห็นป่ะอ่ะสมมติว่าบริเวณที่หนึ่งพี่หนึ่งทาได้สีสองไป นะสีสองใช้ไปละ ต่อมาพี่หนึ่งก็เลือกสีไปทาบริเวณที่สอง นี่นี่บริเวณสองและนี่ก็คือเลือกสีไปทาบริเวณสามเลือกสีไปทาบริเวณสี่ นึกภาพออกปะ เลือกสีไปทาบริเวณหนึ่งได้หกวิธีนะสีไหนก็ได้สมมุติว่าเลือกสีสองไป ต่อมาครับเลือกสีไปทาบริเวณที่สองตรงเนี้ยต้องห้ามสีสองแล้วถูกปะ เพราะบริเวณที่อยู่ติดกันห้ามใช้สีเดียวกันก็เลือกได้ห้าวิธี ก็ห้ามใช้สีสองนะครับอาจจะเป็นสีหนึ่งสีสามสีสี่สีห้าสีหกสมมุติตรงนี้พี่เลือกสีสี่ไปแล้วกัน ต่อมาครับเลือกสีไปทาบริเวณที่สามก็เลือกได้กี่วิธี ก็ต้องตัดสีสองกับสีสี่ไปถูกป่ะก็เลือกได้สี่วิธี สมมุติตรงนี้เลือกสีหนึ่งไป สุดท้ายครับเลือกสีไปทาบริเวณที่สี่ หนูดูนะครับบริเวณที่สี่เนี่ยมันติดกับแค่หนึ่งและสามเท่านั้นมันไม่ติดกับสอง แปลว่าบริเวณที่สี่เนี่ยหนูสามารถเลือกสีอะไรได้บ้างสีสี่ก็ได้นะลูก ทันปะหรือสีสามหรือสีห้าหรือสีหกก็ได้เพราะตรงนี้จะเลือกได้สี่วิธี เห็นไหมครับ ถ้าหนูให้ความสมจริงสมจังมันหน่อยหนึ่ง นะครับเขียนสีหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สีห้าสีหกแล้วทำให้ละเอียดช้าๆไม่ยาก ไม่ต้องกลัวเรื่องความกำกวม โจทย์ข้อสอบระดับประเทศไม่มีคำว่ากำกวมทุกอย่างชัดเจนหมด พี่คะถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้ทำแบบพี่หนึ่งหนูดันไปกำหนดให้ ตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่หนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นบริเวณที่บริเวณที่สองบริเวณที่สามบริเวณที่สี่คำตอบจะเท่ากับพี่หนึ่งไหมคะเท่ากันครับ คอนเซปต์เหมือนกันงานมีสี่ขั้นตอน เลือกสีไปทาบริเวณที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หนูจะกำหนดให้ตรงไหนเป็นบริเวณที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ได้คำตอบสุดท้ายเท่ากัน หกคูณห้า สามสิบ สามสิบคูณสิบหกตอบสี่ร้อยแปดสิบวิธี จบ นะเติมคำ หนูได้มาเป็นทศนิยม จุดห้าจุดสองยังพอทำเนา ได้ทศนิยมไม่ลงตัวเนี่ยพี่บอกเลยครับว่าทำใหม่เถอะ โอกาสถูกน้อยมาก พอได้ไหม นะกฎการนับ มีสาม step งานคืออะไรงานแบ่งเป็นกี่ขั้นตอนและแต่ละขั้นตอนทำได้กี่วิธีท่องให้ขึ้นใจ นะครับหัวข้อนี้บทนี้ขออนุญาตรวมอยู่ในเรื่องความน่าจะเป็น นะครับและข้อนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเติมคำไม่จำเป็นต้องยากกว่าช้อยนะครับเอาผ่านไป